ก็สวัสดีนะทุกคนที่รักการตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอแวนตกปลาครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพามาตีปลาช่อนล่องน้ำสวนตาลครับเนี่ยสภาพหมายก็เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยผมมากับเพื่อนหนึ่งคนนะ ตกอยู่ตรงนั้นหน่อย <laughs> เนี่ยประเดิมก่อนไม้แรกเลย ซึ่งวันนี้ครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็รอติดตามชมเลยครับไป ผมว่าจะเริ่มตีฝั่งขวา อ้าวเพื่อนผมตีไปแล้ว <laughs> ยำเท้านี่ต้องเดินลงช้าๆนะ <laughs> ครับใส่แมสด้วยนะเพื่อความปลอดภัย ผมก็จะตีฝั่งขวาก่อนแล้วกัน 20,000นะครับ เคาะเคาะเคาะขึ้นบนหญ้าครับ แล้วก็ลากลงมาเลย เป็นเทคนิคที่เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง นี่น่ามาให้เร็วกว่านี้เนาะ <laughs> มีคนปวดท้อง <laughs> ลองตีย้ำๆดูเรื่อยๆครับ ถ้ามันมีตัวมันจะออกมากัดเอง เคาะเคาะเคาะครับ ตัวแรกเริ่มกัดแล้วเพื่อนผม ตัวตามครับ เมื่อกี้มันตามเนาะ เมื่อกี้แม่งตามมาเป็นคลื่นนะครับท่านผู้ชม โหลองตีย้ำดู โดนแล้วครับท่านผู้ชม
โดนแล้วครับท่านผู้ชม
โดนแล้วครับท่านผู้ชม แรกครับ <laughs> ของวันนี้ยกเลยอ่ะ ก็เป็นแต้มแรกของผมครับ <laughs> สั่นเพื่อนผมโม้ยังไม่ได้ตัวเลย <laughs> แต่เดี๋ยวผมก็ตีจุดย้ำครับพอมันมีตัวไล่ผมมาตอนแรก ก็ตีย้ำไปย้ำมาครับมันออกประกาศเฉยเลย นี่ครับ ไป หาแต้มต่อไปครับ ไป เดี๋ยวหาแต้มต่อไปของผมเลยครับ ตอนนี้ผมใส่แมสตกปลาอยู่นะ เพราะแถวบ้านผมก็เป็นจุด ที่มันเป็นเขตอันตรายอยู่ครับ เพราะแถวบ้านผมมีคนติดโควิดตอนนี้อยู่ประมาณ4รายได้ครับ แต่ตอนนี้ผมขับห่างออกมาจากชุมชนแล้วนะ ถามว่าเอ๊ะติดโควิดมีคนเป็นโควิดแล้วทำไมยังออกมาอย่างนี้ได้ ซึ่งครับหมู่บ้านผมครับจะมีอยู่ประมาณ7หมู่ได้ครับ ก็จะมีหมู่เดียวครับที่เป็นหมู่ที่4ของผมนี่แหละ แต่อยู่นอกตำบลผมนะครับ เขาจะแยกครับ เป็นชื่อหมู่4ก็เป็นตำบลฟากบึกครับ แต่เป็นหมู่4ใน ตำบลบ้านผมนะ ซึ่งตอนนี้ครับ ผมก็ จะเก็บหมดเลยนะ เพราะวันนี้ครับอยากกินปลาเค็มครับ ไซส์ก็จะมีประมาณแบบไซส์ปลาเค็มนี่แหละ ถ้าได้ตัวใหญ่ก็อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นครับ ก็ผมตอนนี้เป็นเวลาโอ้จะ2 โมงนะครับ ซึ่งเพิ่งได้ตัวเดียวไปอยู่เลย แล้วผมก็จะออกบ้านเร็วๆกว่านี้นะ แต่ดันรู้สึกปวดท้องซะงั้น <laughs> แย่เลยครับ ปวดท้องออกหมายสายเลย <laughs> อุ้ย อยู่ไหมอยู่ไหม เอาอยู่เอาอยู่ เฮ้ยเพื่อนผมโดนว่ะ เพื่อนผมโดน เพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดนใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่อ้วนว่ะตัวนี้
ไม่อ้วนแต่ยาว เห็นเยอะแต่ไกลเลยวิ่งมา
หัวเป็นโลตัวสองขีด หัวเป็นโลตัวสองขีดนี่ก็ไม่เอา
แต่นี่เต็มปากเลย เพื่อนผมยอดเนี่ยคนดูหน้าคนตกนะครับ
โอ้ ถ้าไม่ฟุกนี่ทำไม่ได้นะ
ทำไมฟุกที่ทำไม่ได้
ทำไม่ฟุกโอ้เยอะกูยับเยินไปแล้ว
แม่เพื่อนผมโดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูยับเยินแล้วมั้ง
นี่ครับกัดอะไร กัด
แค่ตีแล้วกอเขามีสุดรอได้เลย
กบ เหยื่อนี่น่าจะรู้กันดีครับ ไซส์แบบ
สวยอยู่
นี่ครับไซส์สวยอยู่ครับน่าจะ
ยืนชิม
7-8 ขีดได้ ผมต้องแซงเพื่อนให้ได้ละ <laughs> ไปเดี๋ยวหาตัวต่อไปผมแล้วกับเพื่อนครับ ดูโลกจะพัง หาตัวต่อไปครับ โอ้โหนั่งวะ โอ้ย fish มันหายไปในหมดเนี่ย fish ไม่ได้ปลาไปแล้วบายกับต้มมายาลาบ <laughs> เป็นเรื่องปกติของนักตกปลาทุกคนมั้งนะ กบยา fishing easy ตีแล้วกอขมิบตูดรอได้เลยสุดยอด ขมิบตูดเลย เฮ้ยโดนแล้วครับ เฮ้ยพี่จูเหรอวะ ไม่รู้ อยู่ อุ้ย ไซส์ดำไซส์ก็พอได้อยู่ครับ
ผมอยู่นี่
จะดีดมัน
อีกสักโมกนี่อีกสัก เที่ยงวันว่าไอ้วัด
นี่ครับ ก็แต้มที่สองครับ ก็ตีอยู่ตั้งนานตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้เลย โอ้โห โดนเลย ตีแบบไม่ได้ตั้งใจออกมากัดผมก็ตกใจเลย
มันต้องเล้า
แต้มที่สองมาแล้วครับใช่เราต้องเล้า นี่ครับ
ผมก็ให้สองตัวเลยครับน้ำหนักสู้ไม่ได้อะ
ช่วงเวลา ขิงครับขิง <laughs> ขิงมาขิงกลับแต่ก็เต้นสองนะ
ได้ตัวใหญ่กว่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยงแล้วครับซึ่งผมก็มานั่งพักส่วนเพื่อนผมก็ นี่ยังดีดอยู่ครับตีครับไม่ได้คือไม่ใช่เพื่อนผมครับ เนี่ยก็เหยื่อกัดขึ้นมานี่เอาเลยนะ ครับบรรยากาศเมฆมันเริ่มแบบมีเสียงฟ้าร้องแล้วน่าจะใกล้เวลาฝนตกแล้วครับ ซึ่งผมก็ พักก่อนแล้วกันคือแบบไม่ไหวแล้วรู้สึกแบบเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อย ก็เจอกันช่วงบ่ายครับ <laughs> เคยเลย ก็เจอกันช่วงบ่ายครับไป
เขาต้องเลยออก
ครับนะ ก็ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับดูสภาพลม ตอนแรกกะจะพักถึงสักประมาณ4 โมงค่อยตีต่อ แต่ดูสภาพมันไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2ได้ครับ ก็ถ้าหากชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับช่องเอเวนตกปลาครับ
ฝาก dislike กันสักคนละหนึ่งที
ไม่ใช่แล้ว ก็ไว้เจอกันคราวหน้าครับว่าผมจะไปที่ไหนก็ติดตามนะครับก็สวัสดีครับบาย